ไม่คลาแล้วฉันต้องรวย <laughs> มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกค่ะนะคะ มาเจอกับครูนกสวยหรือมิสแกรนด์นะคะ ที่หน้าช่องเพจครูนกเสกสร้างความสุขในกฎจักรวาล <laughs> ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง เป็นคนโชคดี ไม่เดินหลงทางและความสุขเราสร้างอ้อยอ้อยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี คิดถูกวิธีแบบมี อี คิว และง่ายง่ายชิวชิวขอโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยและเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจแล้วมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอารีนะคะ จากกัมพูชา นะคะสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ สวัสดีพม่าทั่วประเทศเมียนมาด้วยนะคะสวัสดีสปปลาวสวัสดีฮ่องกงสิงคโปร์นะคะมาเลเซียค่ะสวัสดีสวีเดนนะคะสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสนะคะออสเตรเลียแคนาดา สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะวันนี้โคตรตื่นเต้นเลยเนาะจุดประทัดในหัวใจ day ที่เจ็ดค่ะโอ้โหบอกเลยว่ามันสั่นสะเทือนทุกอนูเซลล์มากๆมันนั่งไม่ได้แล้วตอนเนี้ยมันสุดๆจริงๆมันตื่นเต้นนะคะ คนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง สวัสดีคุณออมชนทิรัตน์สวัสดีค่ะอุ้ยคิดถึงจังเลยนะไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ หาช่องครูนกเจอหรือยังกดติดตามกดติดดาวไว้เลยนะครูนกเสกสร้างความสุขค่ะครูนกเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขครูนกเป็นคนที่ คือเป็นคนที่มีความสุขมากอะ <laughs> เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ แล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา ใครนกบอกเลยว่าใครเจอครูนกโคตรโชคดีค่ะพอนกจะพาทุกคนนะคะไป สู่ความมั่งคั่งไปดาวอังคารนะคะขึ้นยานมาได้เลยเราจะสปื้อสปัดกันแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะใครมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณนกเป็นคนหนึ่งนะที่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแคนนอนตัวนี้ค่ะรู้สึกว่าตื่นเต้นอะผู้คนเป็นเหมือนนกไหมมันรู้สึกตื่นเต้นอะ รู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนชีวิตรู้สึก ของขวัญชิ้นใหญ่อะมาแล้วอะโอ้นะคะวันนี้ <laughs> ภาพชัดสัญญาณชัดใช่ไหมขอบคุณนะคะ วันนี้บอกเลยว่าผลลัพธ์นะคะคุณนกเยอะมากค่ะคุณนกเสกสร้างการเงินการงานความรักสุขภาพความสุขในการในในหัวใจนี่แหละและการแบ่งปันคืนสู่สังคมได้อย่างง่ายๆสบายๆเดย์ที่เจ็ดแล้วนะคะคุณนกค่ะอดีตพยาบาลค่ะทำงานมาสิบปีค่ะคุณนกภาคภูมิใจในอาชีพพยาบาลมากค่ะแล้ววันนี้คุณนกได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะคะและมาทำออนไลน์เต็มตัวจากอดีตคนที่เครียดเครียดซีเรียสจริงจังมาก่อนและนกก็มาตื่นรู้นะคะกับคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะนกได้สันดานใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่เป็นคนละคนนะคะจากการที่ค้นพบความสุขในตัวเองค่ะเป็นคนที่อนุญาตให้ตัวเองเปิดประตูความสุขค่ะซึ่งจากแต่ก่อนเราไม่เคยให้ตัวเองเลยคุณนกตื่นรู้นะคะจากการ ขอบคุณตัวเองขอโทษตัวเองและนกนะคะเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับตัวเองค่ะใจกล้ามากขอบคุณค่ะคุณนกตัดสินใจค่ะผลลัพธ์ใหญ่มันเลยได้ค่ะเป็นคนกล้าแลกลุยค่ะตัดสินใจเลือกแลกลุยถ้าวันนี้คุณมาเพื่อแบบเก้าสองถอยสาม ฟันเล็กมันเสียเวลาค่ะเราเอาสำเร็จเรามาเพื่อชนะเราปะเราต้องการเป็นที่หนึ่งอะในหัวใจเราเกไหม อ่าแล้วคุณนกนะคะบอกเลยว่า นกเปลี่ยนสันดานใหม่มาเป็นคนที่มีความสุขเพราะนกได้ค้นพบความสุขในตัวเองอะซึ่งจากแต่ก่อนเราช่วยเหลือคนอื่นเยอะมากคุณนกเป็นพยาบาลช่วยคนอื่นเยอะแต่คุณนกไม่เคยให้ตัวเองได้มีความสุขคุณนกไม่เคยให้ตัวเองได้ กินอิ่มนอนหลับไม่เคยให้ตัวเองได้สวยเลยค่ะนกให้คนอื่นแต่นกไม่ได้ให้ตัวเองค่ะและนกไม่ได้มั่งคั่งทั้งหกด้านอะเข้าใจไหมพอนกมาตื่นรู้นกอนุญาตตัวเองเลยค่ะอนุญาตตัวเองตื่นรู้นะคะและอนุญาตตัวเองมีความสุขนกให้ตัวเองก่อนอันดับแรกให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองร่าเริงเบิกบานให้ตัวเองได้กินอิ่มนอนหลับนอนเต็มที่ให้ตัวเองได้มั่งคั่งได้สวยก่อนพอนกมีความสุขเต็มที่แล้วค่ะหัวใจนกมันอิ่มเต็มมันอิ่มเอมค่ะนกออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ค่ะ นกทำมันสำเร็จค่ะนกบอกตรงว่าเฮ้ย ทุกวันนี้นะคะนกโคตรขอบคุณตัวเองเลยที่เพียรพยายามขอบคุณตัวเองอะค่ะที่กล้า ทำทั้งๆที่ไม่มีใครสนับสนุนขอบคุณตัวเองค่ะที่ มุมานะอดทนอดกลั้นกับคำดูถูกอดทนอดกลั้นกับปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาขอบคุณตัวเองที่เรียนรู้ เรียนรู้พัฒนาตัวเองเข้าสนามแม่เหล็กคุณนกเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานกเข้าสนามแม่เหล็กไปเรียนคอร์สแคมป์สัมมนากับครูสิตาเยอะมากนะคะเข้าคอร์สที่เรียนสดนะคะคอร์ส Action to Power หนึ่งถึงหก Miracle สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรียนกรุงเทพค่ะเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ววันนี้ชีวิตคุณนกก็เปลี่ยนจริงๆค่ะและจึงเอาออกมาแบ่งปันจากประสบการณ์ตรงว่าเฮ้ยชีวิตคุณนกเปลี่ยนมีความสุขมากและสามารถดึงดูดได้ทุกอย่างที่ตัวเองปรารถนาค่ะ ผ่านจิตของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่วันนี้คุณนกได้รู้ความลับของจักรวาลว่า หัวใจ ของจักรวาลคือความซื่อสัตย์นกมีความซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะแล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นและ รู้ว่าจิตจักรวาลคือจิตของการให้ค่ะนกไปอ่านหนังสือคนระดับโลกพบว่าคนระดับโลกส่วนใหญ่แล้วเขาออกมาให้เขาทำงานรับใช้ผู้คน เขาช่วยคนก่อนเขาจึงมั่งคั่งร่ำรวยตื่นรู้กับคำนี้มากเฮ้ยในวันนี้ฉันเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะนกตื่นรู้กับการ สร้างคุณค่า ซึ่งเราไม่รู้ว่านกน่ะเป็นพยาบาลนกปลูกฝังการช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วปลูกฝังจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปลูกฝังความซื่อสัตย์อยู่แล้วค่ะเพราะนกต้องช่วยเหลือคนอื่นให้รอดพ้นจากความตายรอดพ้นจากความพิการนกช่วยเหลือคนเยอะมาก แล้ววันนี้นกตื่นรู้ว่าโอ้วันนี้ฉันช่วยคนแต่ในวันนั้นฉันไม่ได้มีความสุขเลยฉันฉันมีความทุกข์อันไหนล่ะที่เรียกว่าสุขจริงๆและนกก็มาค้นพบจากกฎสัจธรรมกฎสัจธรรมแห่งชีวิตค่ะนั่นก็คือกฎธรรมะธรรมะก็คือจักรวาลจักรวาลคือธรรมชาติอ๋อมันต้องสุขที่ใจก่อนอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความสุขมันเป็นบุญน่ะ มันคือบุญ การให้ค่ะ เนี่ยการให้ที่ยิ่งใหญ่ มันคือบุญน่ะนกมีความสุขที่นกได้ทำมีความสุขที่ได้ออกมาออกมาแบ่งปันออกมาให้คุณรู้ไหมนกยิ่งให้นกก็ยิ่งมีความสุขนกยิ่งให้นกก็ยิ่งรู้ว่าเฮ้ย peace of mind คือความสุขอันสูงสุด ให้ในรูปแบบของเราค่ะ ให้ในรูปแบบของเรา วันนี้ ครูขาหนูจะให้ได้ยังไงวันนี้หนูยังไม่รวยเลยหนูยังไม่มีเหมือนเขาหนูจะให้ได้อย่างไรวันนี้คุณเริ่มต้นให้รอยยิ้มคนอื่นก่อนให้ความสุขให้ปัญญาให้สิ่งดีๆกับผู้คนก่อนเมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้ให้แบบนี้ได้อะคุณจะเป็นผู้ให้ที่โคตรยิ่งใหญ่มากจิตใจคุณมันจะสูงส่งมากคุณจะยกระดับจิตได้สูงมากสวัสดีครูครูโบพัชรินนะคะ นั่นแหละข้อคุณนกฝึกการให้มาตั้งแต่เรียนตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่ก็ปลูกฝังการให้ แต่เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้อะไรเรามีภาษาด้านลบๆในหัวเรามีภาษาที่มันไม่ดีอ่ะมันจึงทำให้ชีวิตเราขึ้นขึ้นลงลงค่ะและพอเรามาเรียนรู้กฎจักรวาลอ๋อตื่นรู้เลยว่า ภาษาที่เราพูดอ่ะมันมีมันมีผลต่อชีวิตอ่ะ มันมีผลต่อชีวิตของเราจากนั้นมาค่ะนกใส่โปรแกรมโทษนะคะ นกใส่โปรแกรมกับตัวเองใหม่หมดเลย เออใส่โปรแกรมใหม่นกใส่โปรแกรมก็คือความเชื่อก็คือความคิดพูดกับตัวเองจนตัวเองเชื่อแล้วกลายเป็นความเชื่อด้านดีค่ะวันนี้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนไม่ได้ค่ะถ้าคุณไม่เปลี่ยนที่ความคิดก่อนถ้าคุณไม่เปลี่ยนที่ mindset ถ้าคุณไม่เปลี่ยนการเป็นคิดดีคิดบวกก่อน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะความคิดมันนำมาซึ่งความเชื่อไง ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดได้มันจะมีความเชื่อดีๆค่ะคุณนกเปลี่ยนความคิดของตัวเองโอ้ ฉันคิดใหม่เลยฉันเก่งอ่ะฉันสวยอ่ะฉันหุ่นดีอ่ะฉันเจ๋งมากอ่ะฉันมีความรู้ความสามารถอ่ะฉันมีศักยภาพในตัวเองอ่ะฉันเป็นคนที่อัจฉริยะมากฉันเป็นคนโชคดีมากนกใส่ความคิดตัวเองด้านดีค่ะเฮ้ยฉันสำเร็จได้นะนกเธอเก่งมากเลย สวย เธอสวยใครบอกฉันบอกเอง ฉันต้องการสวยอ่ะ คุณนกตาตึงตัวเองเลยนะโปรแกรมในว่าฉันสวย ใครจะบอกว่าฉันไม่สวยเรื่องของเขาอ่ะแต่ฉันสวยในหัวใจของฉันเออคุณนกเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกมากพอนกมีความเชื่อมีความคิดตัวเองแบบนี้ค่ะด้านดีความเชื่อใหม่ๆมันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันมีแต่ความเป็นไปได้ มันมีแต่ความเป็นไปได้ค่ะ นกออกมาให้จิตตั้งต้นของนกมันดีอ่ะ นกตื่นรู้กับกฎจักรวาลจริงนกออกมาแบ่งปันตื่นรู้กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยฉันเปลี่ยนไปฉันสวยขึ้นนะฉันหุ่นดีมากฉันสุขภาพดีนะฉันมีความสุขมากขึ้นนะ คนที่ไม่ดีออกจากชีวิตนกออกไปหมดเลยค่ะ มีแต่คนดีๆมีบุญมีศีลธรรมมีความซื่อสัตย์เข้ามาหานกค่ะเพราะนกเป็นคนแบบเนี้ยนกจึงดึงดูดคนดีเข้ามา เก็ตไหม นกเป็นคนที่ เป็นคนซื่อคนหนึ่งอะที่ ไม่เคยอิจฉาริษยาใครตั้งแต่รู้จักรู้จักกฎจักรวาล จักรวาลจึงดึงดูดคนดีๆมาให้ค่ะจากจิตที่เรามันบริสุทธิ์จริงๆนกทำคลิปช่วยคนในช่อง TikTok YouTube แล้วก็เพจเยอะมากและอธิษฐานจิตช่วยคนรู้ไหมว่านกได้ทีมงานจากทุกช่องทางเลยอะ ทีมงานไม่รู้มาจากไหนค่ะมาเปิดบิลขอเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี ขอทำงานกับคุณนกขอ อ่าเปิดบิลซื้อสินค้ากับคุณนกได้ไหมคะ เข้ามาสนับสนุนนกเองคุณรู้ไหมมันเกิดจากการที่นกให้มากพอแล้วจักรวาลก็เลยตอบแทนนกค่ะทั้งๆที่นกไม่ได้คาดหวังค่ะแต่นกเชื่อ นกใช้ความเชื่อว่ามันเป็นไปได้ คนเยอะแยะ มันเป็นไปได้อะ นกแบ่งปันคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะให้กับคนเยอะมากนะคะมากกว่าร้อยคนมากกว่าร้อยอะ โอ้โหน่าจะเป็นพันแล้วแหละนะ เยอะมากค่ะ นกแบ่งปันด้วยจิตอธิษฐานว่าขอให้เขาตื่นรู้ หลังจากนั้นจากรก็ส่งคนที่ใช่มาเป็นทีมงานมาเป็นยอดเพชรแล้วชีวิตนกค่ะก็โชคดีทั้งด้านการเงินมีคนมาสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค่ะ ทุกอย่างเกิดจากการที่จิตของเราเป็นจิตของผู้ให้ ยิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น เราตั้งเป้าหมายร้อยล้านกำไรร้อยล้านการลงมือทำของเรา การช่วยคนมันก็ต้องร้อยล้านคนในวันนี้ค่ะเราไม่มีเราไม่มีหน้าที่มานั่งจับผิดไม่มีหน้าที่มานั่งสงสัยว่าทำไมฉันยังไม่ถึงทำไมฉันยังไม่ได้สิ่งที่คุณต้องทำนั่นคือการ พัฒนาตัวเองเดินหน้าช่วยคนต่อไปคุณตั้งเป้าร้อยล้านคุณต้องช่วยคนร้อยล้านคนการช่วยคนร้อยล้านคนทำอย่างไรทุกช่องทางค่ะออกมาให้ออกมาแบ่งปันค่ะ ทำไม่หยุดทำทุกวันเดี๋ยวมันก็ถึงเองคุณจะได้เมื่อคุณคู่ควรคุณจะได้เมื่อคุณทำมันคอมพลีทแล้วค่ะ เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อคุณคู่ควรเมื่อเราคู่ควรอย่าคาดหวังรอคอย เมื่อไหร่ที่เราคาดหวังรอคอยคือเราสงสัยเมื่อไหร่ที่เราสงสัยคือยกเลิกเก็ตไหมคะ เก็ตไหมอย่าไปสงสัยในตัวเองอย่าไปสงสัยในคนอื่นค่ะ คือคนนั้นทำไมออกทำไมคนนั้นทำไม่ดีทำไมคนนี้ตายทำไมคนนั้นถึงมีชู้อย่าไปสงสัยในในเรื่องของคนอื่นอย่าไปเผือกเรื่องของคนอื่นนกอยู่รู้ตัวเองมากค่ะฝึกฝนฝึกฝนทำทำทำฝึกฝนคือคุณนกเทรนตัวเองนะคะอยู่ในลูกกฎจักรวาล คุณนกเป็นพยาบาลค่ะเจอกับพลังงานลบเจอคนไข้อะค่ะพูดลบๆบ้างเขาก็พูดอาการของเขาบางคนก็หงุดหงิดใส่เราบ้างสิ่งที่นกทำคือนกไปเต้นในห้องน้ำค่ะนกเบิกบานกิ๊ดกิ๊ด เปิดเพลงนะคะ เอาสะเบาเสียบหูแล้วก็เต้นเต้นเต้นเปิดเพลงมันๆค่ะเขย่าเขย่าเพราะเรารู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรมันนำมาในรูปแบบของอารมณ์ด้านลบ เราจะไล่เจ้ากรรมนายเวรโดยการละลิกละลีเบิกบานไม่มีเจ้ากรรมนายเวรคนไหนชอบคนอารมณ์ดีเบิกบานค่ะสังเกตไหมเวลาที่เราอารมณ์ดีมากๆคนที่อารมณ์ลบๆอารมณ์เสียจะอยู่กับเราไม่ได้หรอกมันหงุดหงิด เคยเป็นไหมโอ้ยอีนี่ทำไมแบบอารมณ์ดีจังวะ นั่นแหละ ฉะนั้นการที่คุณจะไล่กรรมเก่าหรือไล่เจ้ากรรมนายเวรคือการร่าเริงเบิกบานเบิกบานแม่งเลยคุณต้องรู้เท่าทันอารมณ์ก่อนแล้วสับสวิตช์มันทันทีทุกคนมีอารมณ์เหมือนกันค่ะนกก็มีอารมณ์ปิดจะปิดจะปิดกูจะปิดแล้วเนี่ยกูจะหงุดหงิดแฟนแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวกูจะหงุดหงิดให้กับลูกแล้วเนี่ย แต่นกรู้เท่าทันค่ะไม่ได้นะนกมีหนังยางค่ะมีหนังยางดึงดีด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  แล้วไปเต้นค่ะ ไปเต้นหนึ่งนาทีกับหกสิบแปดวินาทีค่ะ แล้วนกก็เอาชนะมันได้การชนะที่ยิ่งใหญ่คือการชนะใจตัวเองนกเทรนตัวเองแบบนี้แหละ ในขณะที่นกยังทำงานประจำ กรี๊ดสวัสดีค่ะลูกครูเมย์ค่ะนกทำมันแบบนี้ทุกคนเจอปัญหา อย่าพูดถึงปัญหาเลยถ้าเอาปัญหามาคุยกันแม่งปีหนึ่งก็พูดไม่หมดปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาสามีปัญหาลูกปัญหาครอบครัวมีหมดนั่นแหละ แต่เราไม่เอาปัญหามาโฟกัสปัญหามันคือธุลีผงธุลีดินมันเล็กมากมองไม่เห็น กูเห็นแต่เป้าหมายกูอินกูฟินกูจินตนาการด้านดีอ่ะ อุ้ยร้อยล้านกูจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างร้อยล้านใช้หนี้เท่าไหร่ซื้อรถเท่าไหร่ซื้อบ้านเท่าไหร่ให้ลูกเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่ทำประกันเท่าไหร่ ไปไปเที่ยวเท่าไหร่เราจินตนาการด้านดีอย่างนั้นค่ะ บอกเลยว่าชีวิตนกมีความสุขแล้วก็ได้ทุกวันนี้เพราะนกจินตนาการด้านดีมาก่อนอ่า ทุกอย่างที่เราได้รับคือผลกรรมที่เราเคยส่งมาที่เราเคยทำมาฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วตอนนี้ ส่งกรรมดีไว้ค่ะนั่นคือการทำดีไว้ ทำดีก็คือส่งคลื่นส่งความปรารถนาดีส่งอารมณ์ดีๆออกไปเพราะมันจะส่งผลต่ออนาคตไง อย่าไปจมปลักอยู่กับอดีต จบไปค่ะอดีตคือมันจบไปแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงคิดถึงแต่อดีตอ่ะ มันจะทำให้อนาคตเป็นเหมือนอดีต นี่คือทางลัดกฎจักรวาลคุณน้องอยากจะบอกเลยเลยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตเร็วแบบสปือสปาร์ต แบบเข้าแบบ slot machine อ่ะเออเข้าใจไหมเข้าไปอยู่แม่งในสิ่งที่คุณปรารถนาเข้าไปอยู่ที่เป้าหมายเลย ไปอยู่ที่อนาคตอ่ะเช่น อุ้ย ขอบคุณอันนี้คือตัวอย่างที่นกทำค่ะขอบคุณนะคฤหาสน์ของฉันขอบคุณบ้านเดี่ยวของฉันขอบคุณรถของฉันที่ฉันปรารถนาขอบคุณนะ แฟนดีๆคือเรามีความสุขในโลกของเรา แต่เราทำงานไม่ทำค่ะ ยังดีกว่าเราเอาเวลาไปคิดถึงหนี้สินจริงไหมยังดีกว่าเราเอาเวลาไปคิดถึงว่าผัวมันมันมันคุยกับใครบ้างมันนอกใจกูหรือเปล่าวะมันมีกิ๊กหรือเปล่ายังดีกว่าเราเอาเวลาไปคิดถึงเรื่องแบบนั้นน่ะเอาเวลามานั่งจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนาดีกว่า อืมน้องทำมันแบบนี้นกมีความสุขอินฟินค่ะโอ้ทีมงานฉันเข้าขอบคุณนะทีมงานทั่วโลกโอ้ยฉันไปเที่ยวต่างประเทศฉันไปเที่ยวอังกฤษฉันไปเที่ยวไปเที่ยวเกาหลีอ่ะ คือจินตนาการในสิ่งที่เราปรารถนาสวัสดีลูกนะอ่านภาวดีนะคะ นั่นแหละนะคะและ คุณนกอ่าคู่ควรกับทุกอย่างนกให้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 แบบไม่ได้คาดหวังว่าฉันต้องได้แต่มีความเชื่อส่งความเชื่อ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 ว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ แล้วนกให้เยอะค่ะจู่ๆนกก็ได้มาอยู่บ้านเดี่ยวซึ่งเป็นบ้านที่คู่ควร นกไม่ได้สนใจทางมาอย่าไปสนใจทางมาทางไปเพราะมันเป็นหน้าที่ของจักรวาล อย่าไปสงสัยค่ะ อะไรที่จักรวาลให้เราคือดีที่สุดเราคู่ควรแล้ว นั่นแหละคือของขวัญเรามีหน้าที่ซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เราได้รับคุณต้องสังเกตว่าจักรวาลส่งอะไรให้คุณ คุณต้องรับรู้อะค่ะมันมีกฎแห่งการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลบมันคือคลื่นสั่นสะเทือนอ๋อรู้แล้วล่ะ เช่นทะเลาะกับแฟนหรือมีปัญหา รู้แล้วคุณจงรับรู้ไว้ว่าจักรวาลกำลังส่งคลื่นสั่นสะเทือนให้คุณมันต้องสั่นสะเทือนก่อนมันถึงจะเกิดกฎแรงดึงดูดค่ะคุณต้องรับรู้ไว้ว่าจักรวาลกำลังส่งอะไรมาให้คุณไม่ใช่ไปตีโพยตีพายร้องไห้โวกเวกโวยวายว่าปัญหากูเกิดเนี่ยทำยังไงเนี่ยกูถึงจะแก้ปัญหาได้ปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาสามีมีชู้โอ้โหปัญหาหลักๆของคนไทยของมนุษย์ทั่วไปปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาความรักปัญหาสุขภาพมันก็มีอยู่แค่นี้จริงหรือไม่ จริงไหม ยังดีกว่าเราเอาเวลามาหมกมุ่นอยู่กับปัญหา ยังดีกว่าเราไปโฟกัสปัญหาเราเอาเวลาค่ะ มามาทำสิ่งที่เรารักแล้วจินตนาการถึงความสำเร็จซ้ำๆบ่อยๆนี่มันคือทางลัดของคนระดับโลกค่ะนกออกมาทำออกมาให้จนนกได้รับความโชคดีทุกๆโปรแกรมที่นกออกมาทำนกได้ของขวัญน่ะทุกอย่าง ไม่บอกเลยว่าเงินไม่เคยขาดกระเป๋าทำคือเงินมันเข้ามาหาเราตลอดอ่ะ เข้าใจไหมเงินมันเข้ามาสินค้าเราขายตลอดขายได้ดีด้วยอ่ะขายได้ดีตลอดเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งทำมันก็ยิ่งได้นี่หว่า ยิ่งทำมันก็ยิ่ง มันยิ่งมั่งคั่งอ่ะทำคืออะไรก็ทำดีไงทำดีช่วยคนต่อไปรับใช้คนมันคือหน้าที่ของจักรวาลช่วยช่วยงานจักรวาลรับใช้คน เนี่ยมันคือจิตของจักรวาลค่ะ จิตของจักรวาลคือจิตรับใช้คน เวลาที่เราอธิษฐานจิตขอพรเรามักจะได้ก่อนคนที่เขาไม่ได้ช่วยคนเพราะเราอธิษฐานจิตช่วยคนร้อยล้านคนตอนนี้ตั้งเป้าค่ะร้อยเอ่อเป็นล้านล้านล้านคนน่ะ เป้ามันขยับช่วยคน ออกมาทำออกมาให้ไม่ต้องไปจับผิดไม่ต้องไปฟีดรอคอยว่าใครมาดูกูบ้างไม่ต้องไปสงสัยว่าทำไมคนนั้นคนนี้เม้นลบไม่อะอย่าไปสงสัยด้านลบให้ก็คือให้มันต้องดีที่สุดให้คนอื่นก็ต้องให้ของที่ดีที่สุดมันคืออะไรคะวัตถุดิบมันต้องดีค่ะ จิตตั้งต้นที่บริสุทธิ์ของนกนกกล้าบอกว่านกเป็นคนที่มีจิตตั้งต้นที่บริสุทธิ์เพราะนกเป็นคนซื่อสัตย์มากซื่อสัตย์ต่อตัวเองค่ะ สิ่งที่นกให้วัตถุดิบที่นกพูดออกไปคือสิ่งที่ดีที่สุดจากการที่นกได้กลั่นกรองเรียนรู้และลงมือทำจากการที่นกเอาตัวเองไปเรียนกับคนสำเร็จมามันเกิดการตกตะกอนความรู้จนทำให้นกพูดมันออกมาทำให้คนอื่นเข้าใจง่ายและลงมือทำได้ นี่คือวัตถุดิบที่มันดีค่ะมันจึงทำให้นกมั่งคั่ง มั่งคั่งคืออุดมสมบูรณ์ค่ะทุกอย่างการเงินการงานความรัก ตอนนี้นกรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอ่ะเป็นเจ้าหญิงแฟนดูแลดีมากค่ะชีวิตดีค่ะทำอะไรก็มีคนมาอุปถัมภ์มีคนมาสนับสนุนตลอดเวลา นะผู้คนทั่วโลกก็ดีคนที่อยู่กับนกมีแต่คนดีๆสนับสนุนนกเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะคิดอะไรนกก็ได้ทันที ได้แบบง่ายๆสบายๆมีแต่คนเขารักและศรัทธาเราอะ เพราะเราทำกรรมดี ไม่เคยอิจฉาไม่เคยสงสัยไม่เคยนินทาใครและนกก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะนินทาจะว่าร้ายเราเพราะเราอยู่ในลู่ของเราไม่ได้ยินค่ะนกหูดับด้านลบ มีคนพูดให้เราเข้าหูซ้ายออกหูขวาค่ะแทบจะจำไม่ได้อะเราจำแต่ด้านดีเพราะนกอนุญาตสมองตัวเองจดจำแต่ด้านดีเท่านั้นขอบคุณสมองอัจฉริยะของแม่นะลูกที่จดจำแต่เฉพาะแต่เรื่องราวดีๆเท่านั้น นกอนุญาตตัวเองเห็นแต่สิ่งดีๆค่ะเชื่อไหมนกไม่เห็นอุบัติเหตุเลยอะ นกไม่เห็นด้านลบเลย ไม่เห็น เพราะไม่อนุญาตไง ไม่พอเราไม่เห็น พอเราไม่อนุญาตมันก็ไม่เห็นตาม Facebook ต่างๆแทบจะไม่เห็นนกเห็นแต่คนสำเร็จเห็นแต่ครูสิตา เห็นแต่คนที่เขาขายดีเห็นแต่คนที่เป็นกฎจักรวาลเห็นแต่คนที่มีความสุขความรักดีๆอ่ะพอนกให้ให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆกับผู้คน จิตที่มันใหญ่วัตถุดิบที่นกให้มันดีอ่ะแล้วสิ่งที่ได้กลับมาค่ะ มันมากมหาศาลมากมายมหาศาลแบบไม่มีสิ้นสุดยิ่งทำมันก็ยิ่งได้สังเกตไหมคนระดับโลกทำไมเขาถึงออกมาให้ครูสิตาทำไมออกมาให้เยอะอะเพราะเขารู้ความลับตรงนี้ไงแล้ววันนี้คุณจะเรียกร้องอะไรกับจักรวาลเพราะคุณไม่เคยให้ไง แม้กระทั่งอะรอยยิ้มคุณยังให้ไม่ได้เลยแม้กระทั่งเรื่องราวดีๆคุณยังไม่กล้าบอกต่อเลย คุณรู้ว่ามันดีนะแต่คุณไม่กล้าบอก มันก็ไม่มีประโยชน์อะ เก็ตไหม มันต้องดีอะจิตตั้งต้นมันต้องดีทำไมคุณต้องอายในการบอกต่อเรื่องราวดีๆอะอย่าไปอายค่ะในวันที่นกเป็นพยาบาลค่ะนกบอกต่อกฎจักรวาล ให้ให้คนไข้อะขอบคุณร่างกายขอโทษร่างกายจนเพื่อนพยาบาลบอกว่านกน่ะเป็นบ้าเป็นหมอบ้าหมอเพี้ยนหมอจิตเวชพาคนไข้ทำอะไรก็ไม่รู้นกพาคนไข้ขอบคุณร่างกายพาคนไข้นั่งสมาธิ พาคนไข้นั่งสมาสมาธิสี่แปดแปด นกเจอคนญาติคนไข้บอกว่าพยาบาลบ้า พยาบาลเต้นเยอะมากน่าเชื่อถือไหม นกเจอมาเยอะค่ะแต่นกไม่ได้สนใจไงนกให้ด้วยให้ที่ใจบริสุทธิ์จริงๆนกบอกตัวเองว่าใครเจอกูเนี่ยโคตรโชคดีนะ แต่กูจะแบ่งปันการบอกรักขอบคุณร่างกายตัวเองเพราะเราได้ผลลัพธ์ไงเราขอบคุณร่างกายเราสวยขึ้นเราแข็งแรงขึ้นน่ะแล้วคนไข้ของนกค่ะหาย อาการที่หอบหืดอ่ะก็หายความดันก็ลดน้ำหนักก็ลดแล้วเขาก็สดชื่นอ่ะร่าเริงแจ่มใสอ่ะ แล้วความดันก็ลดจากการที่นกให้เขานั่งสมาธิควบคุม อารมณ์อ่ะอืม เขาบอกว่าไม่มีหมอคนไหนที่พูดกับคนไข้แบบนี้เลยเขามีแต่ดาดาดานกว่าเฮ้ยไม่มีหรอกเออเราให้ข้อมูลด้านดี แต่พอจุดจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยคนมากกว่านี้เรารู้ว่าเรามีศักยภาพมากเรารู้ว่าเรามีเราทรงพลังมากเรายิ่งใหญ่ได้อะซึ่งถ้าเรายังทำที่เดิมเราคงเราคงได้แค่นั้นเราอยากยิ่งใหญ่ระดับโลกอะฉะนั้นคุณนกตัดสินใจลาออกค่ะมาทำธุรกิจออนไลน์มาเป็นครูกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด <coughs> และนกก็ยืนหยัดในความดีค่ะในกฎศีลธรรม นั่งสมาธิสวดมนต์เพิ่มปัญญาให้กับตัวเองสร้างบารมีให้กับตัวเอง <coughs> อ่านหนังสือคนระดับโลกนี่คือสิ่งที่นกทำทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่นกปรารถนาค่ะไม่คาดหวังไม่รอคอยรู้ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน สวัสดีพี่อมรด้วยนะคะอมรศรีนะคะ คลิปนี้ดูวันละหนึ่งคลิปติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันคุณจะได้สันดานใหม่ บวกกับคลิปปัจจุบันของครูสิตาหน้าเพจและดูภาพยนตร์ The Secret มันคือกฎระดับโลกค่ะค่อยๆดู อย่าเร่งรีบ ดูแล้วให้มันเข้าใจ เปิดใจในการดูอย่ามีอคติกฎจักรวาลกฎแรงดูดถ้าคุณได้ใช้ชีวิตคุณจะง่ายคุณจะได้แบบง่ายๆชีวิตคุณจะสำเร็จเร็วมากเพราะมันนี่มันคือทางด่วนทางลัด ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตที่คุณปรารถนาเลยอะ จำไว้นะคะทุกอย่างที่คุณปรารถนามันดีที่สุดในโลกของคุณฉะนั้นจงมั่นใจในสิ่งที่คุณปรารถนาจงมั่นใจในความเชื่อทำมันด้วยความสุข มีความเชื่อมั่นถ้าเราสงสัยอ่ะ มันจะไม่เชื่อมั่นเลยทันทีจริงไหมถ้าเราสงสัยคุณจะขาดความเชื่อมั่นฉะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะให้มากๆอะค่ะ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ฉันปรารถนาเนี่ยมันดีที่สุดในโลกของฉันแล้ว คุณจง ทำมันนะทำมันเลยค่ะอย่ารอให้พร้อม ไม่มีคำว่า perfect หรอกไม่มีคำว่าพร้อม เราไม่รู้วันตายจริงหรือไม่ ทุกวันนี้โควิดระบาดเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนบางคนไม่ได้ตายเพราะโควิดด้วยซ้ำ ในวันนี้เราโชคดีที่เราได้รู้เรื่องราวแบบนี้ เราได้รู้ที่ เรา เราได้รู้กว่าคนที่เขาไม่รู้อะ เราเป็นเราเป็น มนุษย์ที่มีสมองอัจฉริยะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ ถ้าคุณตื่นรู้คุณจงออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนให้กับผู้คนให้กับคนที่คุณรักค่ะให้เขามีความสุขนะคะ มีความสุขช่วยเหลือคนอื่นให้มีความสุขได้รอดพ้นจากความทุกข์เนี่ยนะคะพระพุทธองค์ท่านได้สอนไว้นะคะขอบคุณพี่พี่อีทนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมนั่งสมาธิสี่แปดเก้าถ้าคุณอยากสำเร็จนกนั่งมาสามปีค่ะนกรู้สึกว่านกตื่นรู้มันเหมือนกับเราเข้าฌานเร็วมากแล้วเราแบบยิ่งนั่งก็ยิ่งปิติสุขยิ่งนั่งก็ยิ่งมีความสุข นั่งสมาธิทำให้เราปล่อยวางนะคะทำให้เราแบบได้ฌานเร็วอะได้เหมือนกับได้ของวิเศษอะมันทำให้เราจูนจิตกับจักรวาลเวลาที่เราอธิษฐานอะไรมันได้หมดจริงๆ พระพุทธองค์ท่านก็ นะคะเข้าสู่อริยสัจสี่เนาะตรัสรู้ด้วยการ วิปัสสนาด้วยการนั่งสมาธินั่นคือสายกลางมันคือการปล่อยวางนะคะอยากให้ทุกคนนะลองไปทำดูค่ะถ้าอยาก อยากจะรู้รายละเอียดทักเข้ามาหานกได้นะคะในเพจนี้แหละนกก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะยินดีแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะคะถ้านกพูดผิดประการใดนกขอประทานอภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกนะคะจะเรียกนกเรียกมิตรแกนได้อะไรได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณนกไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> Love you ค่ะ